สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรฐาค่ะนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ เวลารฐาไลฟ์สดนะคะ ก็จะมีลูกๆนะคะ มานอนเฝ้านะคะ ทุกวันนะคะ ไม่หลับไม่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิวบิดนะคะ ลูกของลิสกีนะคะ แล้วก็เจ้าสตางค์นะคะ <laughs> นี่เจ้าสตางค์นะคะ ก็ กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ เพราะว่าน้องก็กวนตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็กวนพี่ตลอดเลย นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็อยู่กับแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ตอนช่วงกลางคืนนะคะไลฟ์สด บางทีก็จะมามั่วขึ้นมาอยู่บนจอโทรศัพท์บ้างก็มีนะคะ ถ้าหิวนะคะ ถ้าหิวก็จะมาตะกายตะกาย ขออาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาไม่หลับอะค่ะ เพราะว่าเราเปิดไฟเขาก็จะไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูนะคะ น่าเอ็นดูเหล่านี้นะ นี่ อันนี้จอมป่วนเลยนะคะ ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่าพี่ตัวไหนหลับนะคะ ก็จะเข้าไปเล่น เข้าไปคลอเคลียร์ เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆเขาขอไปกันนะคะ อันนี้ก็เหลือไว้ตัวเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คงจะโตขนาดนี้หมดแล้วนะคะ พวกไม่กี่เดือนเองนะคะ น่ารัก อันนี้ชื่อคิวบิดนะคะ นี่ อันนี้ก็เจ้าสตางค์นะคะ ก็จะเล่นกันอยู่สองคนเนี่ยค่ะ จะมานัวเนียนัวเนียอยู่ นะคะ ก็มาเฝ้าทุกคืนนะคะ มาเฝ้าทุกคืนไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ แต่ว่าตัวอื่นเขาไม่ค่อยมาไอ้นี่ค่ะ เขาก็จะนอนของเขาเป็นที่นะคะ อันนี้เขาก็จะชอบมาอยู่กับแม่ ก็จะหลับ อันนี้สตางค์ก็กึ่งหลับกึ่งหลับ นี่ อันนี้นะคะ ชาดำนะคะ หิวหิวนะคะ มานวดนวดนวด อันนี้จะขึ้นนวดเก่ง ชอบนอนบนคนนะคะ นวดนวดนวดนะคะ อันนี้คือไม่ได้อะไรนะคะ หิวนะคะ จะมาขอ อาหารอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มาประจบนะคะ มาทำดีนะคะ จะมานวดนะคะ ตัวนี้เขาจะเหมือนมูฮัสซา แต่ว่าแค่คนละสีนะคะ เขาจะ อันนั้นหน้าแหกมานะคะ อันไม่รู้ว่าไปกัดกับใครมานะ <laughs> เป็นแผลเลยนะคะ เป็นแผลนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ตรงบนคิ้ว นั่นนะคะ เป็นแผลมานะคะ ไม่รู้ไปกัดกับใคร มีที่ตาด้วย ตอนนั้นเลือดออกตกใจเลยค่ะ อันนู้นก็เล่นกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ <chuckles> ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการรับชมนะคะ รฐาก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมให้นะคะ แล้วก็ มาให้กำลังใจรฐานะคะ รฐาก็อาจจะได้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้รฐาก็คงขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ